เรามีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับระหว่างไทยจีน
关系非常好。
อะไรก็ตามที่เราอยากให้จีนเขาช่วยอะไรเขายินดีร่วมมือครับ
我们希望中国帮我们的，中国不会
จีนเป็นประเทศ มหาอำนาจนะครับ แล้วเขาเองเขาไม่ได้ต้องการจะมาเอาเปรียบไทยเนี่ยผมยืนยันนะครับเขาต้องการให้มากกว่า
中国也是国占泰国
แล้วถ้าเรามีช่องทางที่ดีขอเขาบอกเขาดีๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขายินดีให้ความร่วมมือ
大家向保证，我不是要占反而泰国需要中国的市场，
อยากให้คนไทยมีความรู้สึกที่ดีกับจีนนะครับและจริงๆแล้วเราก็คงต้องมีความรู้สึกที่ดีกับทุกประเทศที่เข้ามา
所以希望大家正面的来
และเราก็จะมีมาตรฐานการตรวจสอบในเรื่องต่างๆหมายความว่าสินค้าที่เข้ามาเนี่ย
我们也会对中国出口的
ทั้งมอกทั้งอย.หรือป้ายติดต่างๆเนี่ยเราก็จะต้อง
进行检测，看是不是符合泰国的要求
ใช้บังคับกับทุกประเทศนะฮะไม่ใช่ของจีนอย่างเดียวทางจีนเองเขาก็ยินดีนะครับที่จะ
的标准。我们这个措施是针对所有国家的。当然，中国也非常乐意。
ได้ มี ให้ ทำตามที่นโยบายของพรรคของเพื่อไทยว่าของรัฐบาลว่ารัฐบาลเนี่ย จะต้องการอยากเห็นอย่างไร เพื่อให้เป็นการดูแลเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของประชาชนคนไทยด้วยนะครับ